อ่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะนะคะ ก็เป็นนะคะ บท ที่เก้านะคะ หน่วยที่เก้าเรื่องของนะคะ ภาษา SQL นะคะ ด้วย Access เนาะเราก็จะไปเรียนรู้ภาษา SQL เนี่ยที่โปรแกรม Access กันนะคะ เราจะเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องนะคะ คือทำความรู้จักกับ Microsoft Access ก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมข้อมูลด้วย Microsoft Access นะคะ วิธีใช้คำสั่งภาษา SQL ด้วย Microsoft Access นะคะ แล้วก็เรียนรู้คำสั่งภาษา SQL โดยใช้ Microsoft Access เนาะอ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะ จุดประสงค์นะคะในการเรียนรู้นะคะในบทนี้นะคะก็คือนะคะบอกรายละเอียดของ Microsoft Access ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จัดเตรียมข้อมูลด้วย Microsoft Access ได้นะคะ บอกวิธีใช้คำสั่งภาษา SQL ด้วย Microsoft Access ได้นะคะ แล้วก็สามารถฝึกคำสั่งภาษา SQL ด้วย Microsoft Access ได้เนาะสมรรถนะอาชีพนะคะ ก็คือใช้งานภาษา Access นะคะ กับโปรแกรม ฐานข้อมูล Microsoft Access ได้ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะ Microsoft Access ก่อนนะคะ ว่าเขามีเครื่องมือในการใช้งานหลักๆอยู่ ห้า ส่วนนั่นเองนะคะ คือ หนึ่ง เครื่องมือที่ชื่อว่าตารางนะคะ ใช้ในการสร้างตารางในการเก็บข้อมูลนะคะ สอง แบบสอบถามนะคะ ใช้สร้างแบบในการแสดงผลข้อมูลนะคะ สาม ฟอร์มนะคะ ใช้ในการสร้างส่วนติดต่อ กับผู้ใช้นะคะ สี่ รายงานใช้ในการสร้างแบบรายงานผลนะคะ แล้วก็ ห้า มาโครใช้ในการสร้างชุดคำสั่งสำหรับสั่งงานเนาะในตามนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโปรแกรมกันจริงๆเลยนะคะ อ่ะนะคะโปรแกรมนะคะ Microsoft Access เนี่ยเขาเป็นซอฟต์แวร์นะคะ ระบบจัดการฐานข้อมูลตัวหนึ่งนะคะ ที่มากับชุด ซอฟต์แวร์ Microsoft Office เนาะที่เราน่าจะรู้จักกันนะคะ แล้วก็รองรับการใช้คำสั่งของ SQL ด้วยนะ แต่จะใช้วิธีจัดการผ่านทางชุดเครื่องมือการสร้างตารางและแบบสอบถามนะคะ จึงมีข้อจำกัดบางส่วนในการใช้เป็นตัวเรียนรู้และฝึกคำสั่ง SQL นะคะ ก็คือโปรแกรม Microsoft Access เนี่ยนะคะ จะเป็นโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลใน ขนาดเล็กนะคะ ที่เหมาะสำหรับเราใช้กันทั่วไปนะคะ หมายถึงว่ามันมีแถมมาให้นะ ไม่ได้มีแถมสินะมันมากับชุดนะคะ ชุดกับ Microsoft นะคะ ก็ Word Excel PowerPoint นะคะ ถ้ามี Word Excel PowerPoint เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องลงโปรแกรมก่อนนะคะ ลงโปรแกรมสมมติว่าเราลงโปรแกรมมาแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็ถ้าไปลงที่ร้านหรือว่า ลง Windows ลงอะไรมาเสร็จ ลงโปรแกรมอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีติดเครื่องมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ลงนะคะ เพิ่งลง Windows ใหม่เลยนะคะ ก็ต้องไปหาวิธีการลงใน YouTube เอาแล้วกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะขอข้ามในการติดตั้งไปก่อนนะคะ เพราะมันจะใช้เวลานานมากเนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราไป search หานะคะ ในที่นี้ของอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยมีหรือเปล่า นะคะ Microsoft ใช่ไหม อ่ะ Microsoft นะคะอ่ะนะคะของอาจารย์มีนะถ้าดูจากตรงนี้นะคะมีนะคะ อ่า Microsoft ของอาจารย์ใช้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบ แล้วกันนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เขามีถึง สองพันสิบเก้า แล้วนะนะคะแล้วก็น่าจะขึ้นถึง สองพันยี่สิบ ยี่สิบนะยี่สิบเอ็ด แหละนะคะนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ อ่ะ Access นะคะเขาจะเป็นตัว A แบบนี้นะคะ โปรแกรมนะคะ Microsoft Access นะคะเขียนอย่างนี้นะคะ ตัวย่อคือตัว A นะคะ ตัวสีชมพูก็ไม่ชมพูเท่าไหร่นะคะน้องชมพูก็นิดนึงนะคะ ก็ นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปเรียนรู้ของคำสั่ง คำสั่ง SQL นะคะ ด้วย Microsoft Access เนี่ย เราจะต้องเตรียมฐานข้อมูลนะคะ เพื่อใช้ในการทดสอบเสียก่อนนะคะ โดยเราจะทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะนะคะหนึ่งนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วเลือกสร้างค่ะ สร้างที่ฐานข้อมูลเปล่านะคะ อันนี้ก็คือ Blank Database นะคะเนาะก็คือฐานข้อมูลเปล่า โดยเดี๋ยวเราจะกำหนดให้เป็นฐานเป็น ชื่อว่า employee แล้วกันนะคะ ก็อันนี้นะคะคลิกเลือกอันนี้ แล้วก็ file name name ชื่ออะไรนะคะ ก็ name ก็ไป employee แล้วกันเนาะ เป็นเกี่ยวกับพนักงาน employee employee นะคะอ่ะนะคะ แล้วเราก็ทำการ กดเลยค่ะนะคะขั้นขั้นตอนที่หนึ่งกดตรงนี้นะ ขั้นตอนที่สองนะคะ มาตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่สามมา create นะคะปึ๊บ เราจะได้แบบนี้มานะคะ ต่อไปนะคะ โปรแกรมจะแสดงตาราง table หนึ่งมานะคะ ให้เราคลิกที่มุมมองแล้วเลือกมุมมองออกแบบค่ะ มาที่ตรงนี้นะ view มาที่ view ค่ะ เลือกนะคะ มันจะเป็นแบบ data sheet view กับ design view นะคะ ก็ให้เราเลือกเป็น design view นะคะ ตึ๊กนะคะ เขาก็จะถามเรามาว่า เฮ้ย ให้ตารางชื่ออะไร อ่ะ ชื่อ person แล้วกัน person เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมยังเขียนไม่ถูก อ่ะ เขียนถูกแล้วเนาะ person แบบนี้นะคะ อ่ะ กดโอเคไป นะคะ เราก็จะได้แบบนี้มา สังเกตไหมคะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราจะ ใส่เป็นจำได้ไหม E M P นะคะ มาถึงหน้านี้แล้วเดี๋ยวเราจะกรอกกรอกว่าจะใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะนะคะ ให้มัน เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นให้ให้ auto number ไปแล้วแล้วกันนะคะเราให้มันตาม number นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนไว้ว่า เฮ้ย มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ อธิบายนะคะ ก็รหัส รหัสพนักงาน เนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น employee name m name m name m name นะคะ แล้วก็จะใช้ใช้เป็น text เนาะ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะมีให้เลือกนะคะ data type นะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ text นะคะ แต่ในกรณีสังเกตไหมคะว่าในกรณีอันนี้นะคะ ไม่มี int เห็นไหม เราใช้ number ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่แล้วแต่โปรแกรมที่จะใช้นะคะ แต่ถ้าเป็น My S S Q L เนี่ยเขาจะมี int ด้วย แต่ถ้าไม่มี int ก็ไม่เป็นไร เราใช้คำว่า number นะคะกันเนาะ อ่ะ ชื่อพนักงาน โอเค ชื่อพนักงาน อ่ะ ต่อไปค่ะ นะคะ salary นะคะ ก็ M ไปก่อนนะคะ ให้รู้ว่า เอ้ย มันอยู่ฐานนี้นะ M salary salary เอ้า เพิ่งรู้มาตลอดว่าเขียนผิดแล้วเนี่ย เอาเขียนถูกแล้วนะคะ คิดว่าตัวเองเขียนถูก salary ต้องเป็นอะไรคะ เป็นอะไร number ไหมเออ ต้องเป็น number นะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่า เฮ้ย M I I D เนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าจะใช้ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ตัวหนังสือผสมกับตัวเลขนะคะ ก็สามารถใช้เป็น text ได้นะ แต่อันนี้ในที่นี้ขออนุญาตเป็น run auto ไป auto number ไปแล้วกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเงินเดือนถูกไหมอ่ะ เงินเดือน เงินเดือนต่อไปนะคะ แผนกนะคะ เอ็ม พี เสียงหาย เสียงหายมากเลย ต้องไปหาน้ำมะนาวกินบ้างแล้วนะคะ อ่ะ เทค เนาะ เอ่อ เป็นแผนกนะคะ ใช้ อันนี้เมื่อกี้ใช้เทคถูกแล้วนะ แผนกนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย status นะคะ โสดไหม หย่าร้างเปล่า แต่งงานแล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ status ค่ะ status ปึ๊บ ก็ใช้เทคเหมือนกันนะคะ แล้วก็สถาน สถานะการสมรส โอเค สถานะการสมรส อ่า โอเค นะคะ ก็เป็นแบบนี้ อ่ะ นะคะ เราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ แล้วให้เราไปที่มุมมอง คลิกที่มุมมองที่ปุ๊บ อ่ะอย่าหมุนนานสิคะอ่ะมันถามว่าเอออะไรเนี่ยคุณต้องการจะบันทึกนี้ก่อนไหมคุณต้องการที่บันทึกตารางอยู่นี้หรือไม่อ่าใช่เกตใช่ฉันต้องการบันทึกตารางเดี๋ยวนี้นะคะ คราวนี้นะคะเราก็ป้อนข้อมูลไปเลยนะคะโดยที่ตรงนี้เราไม่ใส่แล้วนะให้มันรันไปเอง นะคะก็เป็น name วินัยวินัยต้องมา วินัย เอ่อหมื่นห้า อ่า แผนกคอมมีแบบว่า โสดฐานะโสดอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปก็มาที่อันนี้ต่อ วิจัยค่ะชื่อวิจัยเฮ้ยคนอะไรชื่อวิจัย ได้เงินเดือนสักสามหมื่นแล้วกันชื่อเขาน่ารักดี นะคะแผนกตลาด โอเคโสดเหมือนกันนะคะโสดเหมือนกันคนไปคบกันเอาไม่ใช่ นะคะอ่ะต่อไป วิสัย <laughs> เอ๊ะ เงินเดือนสองหมื่นละกัน นะคะอยู่แผนกบัญชีละกันอ่ะบัญชี นะคะ โสด นะคะ ต่อไปสมชายอ่ะสมชายสมชายก็สมชาย สมชายปึ๊บ ได้เงินเดือน เก้าพันเก้าหมื่นแล้วกันเก้าพันไม่ได้ อ่าอยู่ฝ่ายการบริหารอ่ะบริหารไป อ่าไม่โสดแล้ว สมรสโอเค ต่อไปนะคะชื่อขวัญขวาอุ้ยขวัญขวานขวัญฟ้า ชื่อน่ารักเชียวนะคะอ่าสักเงินเดือน เก้าพันห้าแล้วกันจิ๊บจิ๊บนะคะอยู่ส่งออกแล้วกัน นะคะส่งออกสมรส เอออย่าล้างแล้วกันโอเคข้อมูลแค่นี้น่าจะเพียงพอนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปนะคะใช้ ไปเรียนรู้ในการใช้นะคะภาษา SQL ด้วย Microsoft Access กัน นะคะซึ่งเราสามารถ ไปที่นะคะ แท็บ สร้างนะคะหรือว่าที่ว่า Create ตรงนี้นะคะแล้วให้เราเลือกเป็นนะคะ ออกแบบแบบสอบถามค่ะ ไปเลย ตึ๊ก นะคะแล้วนะคะใช่ตารางนี้หรือเปล่าโอเคใช่ค่ะ ใช่จ้ะใช่จ้ะ นะคะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะก็ เกิดแบบนี้ขึ้นมานะคะจะเจอแบบนี้ขึ้นมา แอดไปหน่อยแอดไปหนึ่งทีนะคะแล้วเดี๋ยว กดออกก่อน นะคะ แล้วก็ อ่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่ม add มาแล้วแล้วเราก็โค้ดออกไปนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรามาที่ view นะคะ แล้วก็ให้เลือกนะคะ มาที่ เอส คิว แอล view นะคะ คราวนี้เราก็มาแก้คำสั่งนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่คำสั่งไปดูนะคะ อ่ะ select from ได้นะคะ และอาจารย์ลบตัวค่ะ semicolon ออกก่อนนะตรงเนี้ยนะคะ เดี๋ยวไปใส่ตอนหลังนะคะ where where salary นะคะ มากกว่าเท่าไหร่สองหมื่นนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราลอง run ดูนะคะ โดยการ run นะคะ ให้เรากดมาคลิกที่ตรงนี้หนึ่งทีนะคะ หรือว่าตัวอันนี้ก็ได้นะคะ Data Sheet เนี่ยอ่ะ run อ้าวทำไมขึ้นแบบนี้อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ขึ้นน่ะทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นแบบนี้ฮะเกิดการงงนะคะ from person select นะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะนะคะ ลืมนะคะอ่าอ่า เห็นไหมได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ผิดเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูใหม่ เอส คิว แอล ที่ผิดเพราะอะไรนะคะเพราะว่าตรงนี้อาจารย์ใส่ชื่อผิดไปนะคะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็ได้แล้วเนาะอ่ะตามนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองใส่คำสั่งตัวอื่นดูนะคะ เดี๋ยวขอเป็น น้อยกว่าหมื่นห้าแล้วกันนะคะ น้อยกว่าหมื่นห้าหมื่นห้าเอ้ยวิวมันเลย อ่ะ เป็นไงนะคะ ขวัญขวัญฟ้าคนเดียวที่มีเงินน้อยกว่าหมื่นห้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองอีกสักอ่ะสักสองสักอันสิ อ่ะ นะคะ ก็กลับ เวลาเรากลับนะคะ เราจะกลับไปเขียน test นะคะ ให้เรามาที่ view นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ MySQL ค่ะนะคะ แล้วเราให้เราเลือก อ่า เดี๋ยวเอาเป็นให้แสดงข้อมูลพนักงานเฉพาะผู้ที่สมรสและมีเงินเดือนน้อยกว่า สองหมื่น บาทด้วยคำสั่งอ่ะนะคะ แล้วก็เลือก select ดอกจันเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาเปลี่ยน where ใหม่นะคะ เป็น status status นะคะ ก็คือ status เท่ากับสมรสเนาะอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใช้ฟันหนูได้ไหมนะคะ สมรส เอ้ย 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 ผิดนะ ห้ามพิมพ์ผิดนะ and นะคะ อ่า m salary m status แน่เลยไม่ใช่ m m m status and m salary m m salary นะคะ มากกว่าสองหมื่นปึ๊บอ่ะ มาดูกันว่า อ่ะแสดงว่ายังมีผิดอยู่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ผิดอยู่ผิดอยู่ กลับไปดูก่อนว่าใส่อะไรไป อ๋อใส่ status อย่างเดียว อันนี้ใส่ status อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาที่เดิม เวลากลับนะคะดูนะคะ ตรงนี้มันจะมีอันนี้ให้ดูนะคะเขาจะแยกกันอยู่เห็นไหมนะคะ อันนี้เป็นแบบคำถามเนาะ อันนี้เป็นตารางที่เราจะดูอ่ะ เนาะก็อันนี้ M M state status ไม่มีนะคะอ่ะ วิวซิอ่า ไม่มีเลย นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูซิทำไมถึงไม่มี นะคะ เราบอกว่าคนที่สมรสแต่เงินเดือน น้อยกว่า สองหมื่น เออเหมือนก็ไม่มีสิเนาะนะคะอ่ะแล้วลองเปลี่ยนเป็นมากกว่าสินะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นน้อยกว่านะคะ ไปที่วิวเราก็ไปที่ตัวนี้เราลองเปลี่ยนเป็นมากกว่าสินะคะ สมรสเมื่อกี้มีคนเดียวนะ จากที่เราเห็นถูกต้องไหมคะเนาะอ่ะเห็นปะคุณสมชาย นะคะอ่ะ เนาะเป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับอันนี้ก็คล้ายๆกับ MySQL เนาะแต่อันนี้เราก็ต้องมา มันก็สร้างฐานข้อมูลเหมือนกันเนาะแต่อาจจะแบบว่าคนขั้นตอนไม่เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือเกี่ยวกับคำสั่งนะคะที่ใช้ร่วมกันนะคะเดี๋ยวเราไปที่ view อ่ะอันนี้นะคะเหมือนกันเลยทดสอบเหมือนกัน ทดสอบอ่าซ้ำแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราเอ้ยนับแล้วกันนับนับนับ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำให้นับแล้วกันนะคะเขา นะคะเขาที่แปลว่าจำนวนนับนะ ดอกจันปึ๊บปึ๊บนะคะเขา นะคะแล้วก็ per จาก from person จบเลย นะคะไม่ต้องพิมพ์อะไรมากนะคะ ไม่ต้องมีเงื่อนไข นะคะ เท่าไหร่ นี่คือเลขห้านะ คือเขาบอกเราแล้วแหละว่าเฮ้ยรวมมาได้เท่ากับเลขห้านะอ่ะเอาใหม่นะคะ เราอยากรู้เรื่องของเงินเดือนรวมของเขาแล้วกันนะคะ ก็จะเป็น sum sala อ่า sum salary นะคะ sum นะคะแล้วก็ salary นะคะในนี้ก็จะเป็น salary นะ salary โอเค เฮ้ย เรามีคำว่า e emp ไหม emp salary เนาะ อ่านะคะรวมมาเท่ากับ หนึ่งแสนกว่าบาทนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็โอเค ถือว่าเป็นการทดสอบแบบผ่านผ่านเนาะอ่ะ นะคะ เป็นไงบ้างใช้กันแบบนี้ใช้พอจะใช้ได้ไหมคะ น่าจะใช้กันได้เนาะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องต่อไปค่ะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เป็นการเพิ่มข้อมูลนะคะ ก็คือโดยใช้ insert to เนาะ พิมพ์แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ insert อ่า into นะคะ insert into นะคะ แล้วก็ตารางชื่อตารางนะคะ person เนาะ person อ่ะ แล้วก็ value นะคะ value นะคะ แล้วก็ รายการที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็อย่างเช่น อ่ะ เมื่อกี้มีอะไรบ้างอ่ะ รหัสใช่ไหมอ่ะ เป็นรหัส หกศูนย์สาม นะคะ อ่ะ สมมุตินะ สมมติรหัสรันมาถึง หกศูนย์สาม แล้วนะคะ สมมุติ อ่ะ ปึ๊บ ชื่อ ชื่ออะไร สินทรแล้วกัน สุนทร สินทร อ่ะ สินทร นะคะ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ เงินเดือน สองหมื่น นะคะ แล้วก็ น้ำ แล้วก็ปึ๊บ อยู่ฝ่ายบริหารแล้วกันนะคะ ฝ่ายบริหาร นะคะ อ่ะ ปึ๊บ เอ่อ สถานะ โสดแล้วกัน อ่ะ สมรสดีกว่า อ่ะ สมรส โอเค อ่ะ สมรส ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ เรากรอกข้อมูลประมาณแบบนี้ไปนะคะ เราก็จะเพิ่มนะ แต่ข้อที่คุณจะต้องระวังนะก็คือการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องกับคอลัมน์นะคะ ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์ก็เรียงตามคอลัมน์ที่เห็นเนาะ อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ นะคะ อาจารย์ก็จะเห็นเนี่ย อาจารย์ก็เรียงเลยว่า คอลัมน์นี้ คอลัมน์นี้ นี้ต่อ ถ้าเราผิดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผิดทั้งหมดคอลัมน์เลยนะคะ ก็หรืออาจจะเกิด error ขึ้นมาเลยก็ได้เนาะ อ่ะ เรารันดูนะคะ เขาบอกว่าคุณอ่ะ โหลนะคะ คราวนี้เรามาดูกัน อ่ะ ยังไม่เข้าใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูทีหนึ่งนะคะ ลองกดไปอีกทีหนึ่งอ่ะ เห็นไหมคะ สินทรเข้ามาแล้วค่ะ ตรงนี้สินทรเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ นะคะ อันนี้คือการเพิ่มข้อมูลค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ถ้าเราเพิ่มข้อมูลไปแล้ว ใช่ไหมคะ เราอยากจะทำนะคะ กรณีนะคะที่ จะนำข้อมูลจากตารางเดิมเนี่ยนะคะ ไปสร้างตารางใหม่นะคะ ก็ให้เราไปเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ แต่ให้เปลี่ยนเป็น select นะคะ แล้วก็ ชื่อ field ในตารางเดิมนะคะ แล้วก็ into ตารางใหม่ เนาะ แล้วก็ from จากที่ไหนนะคะ อ่ะ เราลองเลือกนะคะ อาจารย์จะเลือก select ทั้งหมดแล้วกันนะคะ อาจารย์จะเอาทั้งหมดเลยเมื่อกี้นะคะ into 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 นะคะ เป็น Person สองค่ะ นะคะ แล้วก็ from จาก from person เนาะประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือน copy นะคะ แต่มันก็มีทางมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เราลองใช้เป็นภาษา SQL ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็กดปุ่ม run นะคะ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เนี่ย ปุ่มในสิบ row เนี่ยใช่ไหม คุณจะสร้างขึ้นใหม่ใช่ไหม โอเค ใช่นะคะ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ เห็นปะเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ไม่ยากเนาะนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพูดถึง คำสั่งนะคะ อัปเดตแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแล้วกัน อ่า งั้นเป็นขอเป็น query หนึ่งแล้วกันเนาะ ให้เป็นอัปเดตแบบ ตารางที่เท่าไหร่ดี ตารางที่สองอ่า person สองแล้วกัน อ่ะ อัปเดต อัปเดตนะคะ อัปเดต อ่า person สองนะคะ โดยการที่จะเซตให้เงินเดือนเนี่ยคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง กันทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ set salary เราใช้คำว่า salary อย่างเดียวไหมอ่ะ M ปะ จำไม่ได้ <laughs> salary อ่ะ มี M ด้วยนะคะ ก็ set M P สลา salary นะคะ salary เท่ากับ นะคะสะเอ่อ M P S A เดี๋ยวนะสะคือกลัวใจมากเลย กลัวพิมพ์ผิด นะคะ อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ โอเค เนาะอ่ะ สิ ขึ้นไหม อ่า นะคะ อันนี้อาจารย์ไปที่ อ่า ดูนะ อาจารย์อัปเดตที่ per per person สองนะคะปึ๊บ นะคะอ่ะไปดู นะคะ เฮ้ย ดูดิ คือเงินเดือนเพิ่มขึ้นใช่ไหม เนี่ย จากที่เราเห็นอะ person ตรงเนี้ยอะเงินเดือนคนแรกหมื่นห้าใช่ไหมแต่ person คนเนี้ยเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ สังเกตไหมเออนะคะ ขึ้นมาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นการใช้จ่าย อันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะ ที่อาจารย์ใช้สูตรแบบเมื่อกี้นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองเอาเฉพาะแค่ อ่า ฝ่ายเดี๋ยวแล้วมีฝ่ายอะไรบ้าง เออ บริหารเยอะไหมอ่ะฝ่ายบริหารอย่างเดียวแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเอาแต่ฝ่ายบริหารอย่างเดียวแล้วกันนะคะอ่ะ person สองนะคะ set salary อยู่ที่ จุดห้านะคะ โอเคเนาะแล้วก็เราสร้างเงื่อนไขด้วย เวลาสร้างเงื่อนไขก็จะใช้คำว่า where นะคะ เรามี dep ไหม dep เราเดี๋ยวนะ dep dep E P นะคะ E M P E M P dep นะคะอ่ะเดี๋ยวนะ E M P dep นะคะ เท่ากับ ปึ๊บอ่าอะไรนะ บริหารเนาะ บริหารนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะขึ้นหรือเปล่า นะคะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวไปรันดู นะคะเมื่อกี้บริหารเราเห็นมีสองคนถูกต้องไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ เราสังเกตที่บริหารนะ เราดูที่ตรงนี้นะ บริหารหนึ่งนะคะ บริหารสอง นะคะ คือมันก็เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า นะคะ ซึ่ง เมื่อกี้นี้จากที่เพิ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง ทุกคนใช่ไหมแล้วมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า แค่เฉพาะบริหารเนาะไอ้ตรงนี้สูตรนี้เราก็เอาไว้ไปใช้ในแบบภายภาคหน้าได้นะคะ ต่อไปนะคะคำสั่งสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ คำสั่งลบค่ะนะคะ คราวนี้คำสั่งลบนะคะ ก็อันนี้จะเป็นคำสั่งลบข้อมูลแล้วกันนะคะคำสั่งลบข้อมูลก็มีไม่เยอะนะคะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลบตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ อ่ะ delete นะคะคำสั่ง delete นั่นก็คือ delete หมดเลยนะคะ from นะคะ from person สองนะ person สองนะคะ ให้อ่ะนะคะ มีเงื่อนไขและให้ ให้คนที่มีเงินเดือนนะคะ salary salary มากกว่า น้อยกว่าดีกว่า น้อยกว่าหนึ่งหมื่น ให้ออกไป เราไม่เอาไว้นะคะ เงินเดือนต่ำ ไปหน่อยเนาะอ่ะไป run นะคะ ไม่มีคนที่เงินเดือนน้อยกว่าหนึ่งหมื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราอันนี้ไปแล้ว up ไปหมดแล้วนะคะอ่ะสองหมื่นก็ได้สองหมื่นนะคะ เมื่อกี้เรา up ไปหมดแล้วนะคะ ถ้าอยู่ในตารางสองเนี่ยเรา up ไปหมดแล้ว เราจะเห็นว่าเนี่ยเออมันไม่มีคนที่ได้ต่ำกว่าจริงๆเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราขอเป็นสองหมื่นแล้วกันนะคะอ่ะนะคะ คราวนี้เขาเห็นอยู่หก หกแถวนะคะปุ๊บเขาอันนี้ก็จะลบทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะคะอ่ะข้อมูลก็จะกดโดนแบบนี้ไป นะคะ อ่ะ นะคะข้อควรใช้นะคะข้อควรระวังนะคะ ก็คือการใช้ delete เนี่ย from นะคะ จะเป็นการลบข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในตารางนะคะ แต่จะไม่ลบโครงสร้างของตารางเนาะ และถ้าต้องการลบตาราง นะคะ จะต้องใช้ drop นะคะคำว่า drop table เนาะ ถ้าลบข้อมูลจะเป็น delete นะ แต่ถ้าเป็นลบตารางก็จะเป็น drop นะคะอ่ะ หลังจากที่ได้เรียนไปนะคะภาษา SQL จาก My มาจากโปรแกรม MySQL กับโปรแกรม Access เป็นไงกันบ้างคะ พอที่จะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบบทนี้นะคะ ก็ขอฝากเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นการพัฒนาระบบฐานข้อมูลนะคะ เราสามารถนะคะนำข้อมูลพวกนี้นะคะ ภาษา ภาษาใหม่ภาษา SQL เนี่ยไปใช้กับโปรแกรมหรือไปต่อยอดกับโปรแกรมอื่นๆได้ หรือแม้กระทั่งโปรแกรมที่เราใช้ไปนะคะ อย่างเช่นโปรแกรม MySQL แล้วอาจจะไปต่อยอดในเรื่องต่างๆได้นะคะ ก็ลองลองนำไปใช้กันนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ